ค่ะคุณผู้ชมคะ อ่าเจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ ต้น ฟิโลเดนดรอนอ่านะคะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะสำหรับ อ่าต้นฟิโลเดนดรอนต้นนี้นะคะคุณผู้ชมฟอร์มอ่าได้ที่เลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ อ่าฟอร์มกำลังสวยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะให้น้ำเขากันนะคะ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้น้ำเขากันค่ะ อ่า อ่าเจ้าลีโอก็มาช่วยให้น้ำด้วย <laughs> เจ้าเจ้าลีโอเจ้าลีโอมาช่วยให้น้ำด้วยเหรออ่ะอ่ะเดี๋ยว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 แม่แม่ให้น้ำไอ้ ไอ้เจ้าฟิโลก่อนนะอืมแม่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาให้น้ำเขากันนะคะคุณผู้ชม อ่าให้น้ำเจ้าต้นฟิโลเดนดรอนนะคะหน้าตาคุณผู้ชมบางท่านอาจจะรู้จักอ่ากับเขาดีแล้วนะคะสำหรับเจ้าฟิโลเดนดรอนต้นนี้นะคะคุณผู้ชม อ่าความกำลังสวยงามเลยค่ะ อ่าต้นฟิโลเดนดรอนต้นนี้เขามีชื่อว่า อ่าฟิโลเดนดรอนเศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะคุณผู้ชมอ่าให้ดูความสวยงามของเขานะคะ อ่าฟิโลเดนดรอน เศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะคุณผู้ชม อ่าสวยไหมคะคุณผู้ชมอ่าคุณผู้ชมหลายท่านอ่าอาจจะรู้จักกับต้นฟิโลเดนดรอน อ่าที่มีหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ อ่าเขาจะมีอ่าสำหรับต้นฟิโลเดนดรอนเขาก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะคุณผู้ชมแต่วันนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมมาดู อ่าหน้าตาของฟิโลเดนดรอนต้นนี้เขาชื่อว่าฟิโลเดนดรอนเศรษฐีรวยทรัพย์ ก้านแดงนะคะคุณผู้ชมให้สังเกตดูนะคะ อ่าก้านเขาจะเป็นสีแดงค่ะคุณผู้ชม ค่ะให้ดูความงามของเขานะคะเจ้าฟิโลเดนดรอนเศรษฐีก้านแดงค่ะคุณผู้ชม อ่าเขาจะมีใบ อ่าที่กางออกนะคะเป็นเป็นอ่าลักษณะต้นไม้พุ่มทรงโตนะคะ อ่าเป็นไม้แบบ อ่าฟอร์มฟอร์มพุ่มทรงโตค่ะ อ่าต้นต้นใบกลาง กลางออกนะคะคุณผู้ชมใบกลางออกอ่าให้ดู อ่าดูลักษณะใบของเขาที่มีความสวยงามนะคะคุณผู้ชมลักษณะใบคล้ายรูปหัวใจแต่ว่าเรียวแหลมนะคะคุณผู้ชมก็จะมี อ่ากระดูกใบ อ่าออกเป็นสีอ่า สีเขียวตองอ่อนนะคะคุณผู้ชมกระดูกใบที่มีความชัดคมนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมี อ่าตรงตรงก้านสีแดงค่ะคุณผู้ชม อ่าจะมีความงามคลาสสิกนะคะคุณผู้ชม งามแบบคลาสสิกเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> สำหรับคนรักไม้ประดับนะคะคุณผู้ชมมองยังไงก็สวยมองยังไงเธอก็สวยนะคะคุณผู้ชมเธอสวยเธอสวยคลาสสิกตรงที่ใบ อ่าตรงที่ก้านใบที่เป็นสีแดงค่ะคุณผู้ชม สวยงามมากเลยค่ะ อ่าบางที่นะคะอ่าบางสวนถ้า อ่าฟรอมประมาณประมาณนี้ก็พิมพ์เคยไป อ่าสอบถามราคาดูนะคะถ้าฟรอมประมาณนี้ก็ประมาณ อ่าสามถึงสี่ร้อยบาทนะคะคุณผู้ชม อ่า ถ้าเราต้องการแบบราคายัง อ่าพออ่า อ่าเบาๆกระเป๋านะคะคุณผู้ชมเราก็สามารถเรียกซื้ออ่าต้นที่อ่าต้นที่เขายังยังไม่โตนะคะอ่าประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะสองร้อยห้าสิบอ่าประมาณนี้นะคะเราก็เอามาเลี้ยงดูแลเอานะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าฟรอมขนาดนี้ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยนะคะ อ่าแต่ว่า อ่าส่วนส่วนราคาก็แต่ละสวนอาจจะไม่เท่ากันนะคะคุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวให้ให้ดูความงามของเขาอีกทีนะคะ อ่า คือมีอ่า เอฟ ซี อ่าแฟนแฟนแฟนคลับหลายท่านนะคะอ่าอยากจะอ่าอยากจะชื่นชม อ่าฟิโล ฟิโลเดนดรอนอ่า หลากหลายสายพันธุ์นะคะคุณผู้ชมอ่าทีนี้วันนี้คลิปนี้พรีมก็ได้นำพาคุณผู้ชมมาชมเจ้าฟิโลเดนดรอน เศรษฐีรวยทรัพย์ก้านแดงค่ะคุณผู้ชม โอ้มีเจ้ามดด้วย <laughs> มีเจ้ามดด้วยเจ้ามดมา อ่าขออาศัยค่ะเจ้ามดมาขออาศัย อ่า ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะเขาก็จะอยู่คู่กันนะคะอ่าสำหรับแมลงกับ ต้นไม้ใบหญ้า ไม้ประดับเราเขาก็ชอบอยู่ค่ะคุณผู้ชมเอ่อก็ไม่เป็นไรนะคะอ่าอยู่ด้วยกันธรรมชาติสร้างสรรค์เราเราไม่เบียดเบียนกันนะคะ <laughs> เราไม่เบียดเบียนกันแล้วแต่เขาจะอยู่นะคะคุณผู้ชม อ่าอยู่ได้เลย อ่า เขาก็ไม่ได้ไปเขาไม่ได้อ่าสร้างความเดือด ร้อนอะไรนะคะอ่าอย่าง อ่าอย่างอย่างเจ้ามดดำเนี่ยเขาจะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรนะคะนอกจากเพลี้ยนะคะคุณผู้ชม <laughs> ถ้ามีเพลี้ยขึ้นนะก็ อ่าคงต้องเชิญออกค่ะถ้ามีเพลี้ยคงต้องเชิญเขาออก แต่ถ้ามดนี่เขาไม่ได้ทำอะไรเขาอยู่อาศัยเฉยๆ อ่าเขาไม่ได้ไปดูดไปกัดไอ ดูดกินอ่า เซลล์กินอะไรของของใบไม่ได้ไปทำลายใบไม่ได้ไปทำลายยอดอะไรนะคะเขาแค่อยู่อาศัยเฉยๆค่ะเป็นยังไงคะคุณผู้ชม <laughs> เป็นยังไงคะสวยไหมคะ ค่ะ อ่า เอฟ ซี ท่านไหน <laughs> อ่าชอบสะสมฟิโลเดนดรอนนะคะพิมพ์ก็จะอ่า หา ดูนะคะหาดูฟิโลเดนดรอนสายพันธุ์ต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้พรีมก็ให้คุณผู้ชมอ่าได้รับชมได้ ดูเจ้าฟิโลเดนดรอน เศรษฐีรวยทรัพย์ก้านแดงค่ะ เป็นไม้อ่าเลี้ยงในร่ม อ่าเขาชอบอยู่ใน ที่ร่มรำไรนะคะคุณผู้ชมสำหรับการให้น้ำ อ่าเราให้วันเว้นวันก็ได้นะคะคุณผู้ชม อ่าวันเว้นวันได้ค่ะเขาชอบอ่า อ่าที่จะอยู่ในที่ร่มรำไรแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงในร่มเลยในห้องอย่างเงี้ยนะคะในห้องในอาคารแบบนี้อ่าเราจะพบเจอบ่อยๆอย่างในห้างสรรพสินค้า อ่าในอาคารต่างๆเราก็จะมักเจอเจ้าฟิโลเดนดรอนนะคะก็ นำเขาออกแดดอ่าอาทิตย์ละครั้งสองครั้งออกมารับแดดนะคะคุณผู้ชม อ่าแล้วเราก็นำเข้าไปในอาคารอีกเช่นเดิมนะคะถึงยังไงถึงเขาจะ อ่าไม่ชอบแดดจัดเต็มวันแต่ว่าอ่าตามปกติอ่าของต้นไม้อ่าของไม้ประดับหรือต้นไม้ต่างๆเขาก็ยังต้องการแสงแดดนะคะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าฟิโลเดนดรอนไอเศรษฐีรวยทรัพย์ก้านแดงต้นนี้ อ่าพิมพ์จะวางเขาไว้ใน ในตำแหน่งนี้นะคะคุณผู้ชม อ่าในในที่มีอ่ารับแสงช่วงเช้านะคะคุณผู้ชม อ่า ค่ะเขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีถ้าเราเลี้ยงในที่ร่มลำไรอย่าง มีต้นไม้ใหญ่ ในสวนนะคะ แล้วเราเอาไปวางใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาจะชอบมากค่ะคุณผู้ชมเขาจะชอบมากแสงลำไร คือไม่รับแสงโดยตรงนะคะ ไม่รับแสงโดยตรง ถ้ารับแสงโดยตรงเต็มวัน ใบเขาอาจจะมี มีไหมมีเหลืองมีไหมนะคะเพราะว่าแดดเมืองไทยเดี๋ยวนี้ เราก็รู้ดีนะคะว่าแดดเมืองไทยเดี๋ยวนี้ร้อนร้อนมากสำหรับเวลากลางวันนะคะ ถึงแม้ต้นไม้ที่ชอบแดดมากๆยังยังยอมแพ้เลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ยอมแพ้แดดเมืองไทยเรานะคะคุณผู้ชม อ่าเป็นยังไงคะคุณผู้ชม อ่าก็ได้ชมได้ อ่าดูกันอ่าชัดๆแล้วนะคะสำหรับเจ้าฟิโลเดนดรอน เศรษฐีรวยทรัพย์ก้านแดงนะคะคุณผู้ชม อ่าสำหรับวันนี้พรีมก็ อาจะอัดเป็นคลิปสั้นๆนะคะคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ติดตามรับชมช่องพรีม channel ด้วยดีตลอดมานะคะคุณผู้ชม อ่าพรีมก็ขอฝากฟัง <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวนะคะก็เป็นช่องเล็กๆเราก็ไต่เต้าขึ้นมาไต่ไต่เต้า อ่า จนถึงเส้นชัยแล้วนะคะพรีมก็ขอขอบพระคุณ อ่าคุณผู้ชมขอบพระคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับช่องพรีม channel ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการเกษตร ส่วนมากพรีมก็จะเน้นเรื่อง อ่าไม้ประดับไม้มงคลนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวนี้พิมพ์ ไม่ค่อยจะได้ปลูกต้นไม้ให้คุณผู้ชมดูเนื่องจากว่าติดภารกิจ <laughs> รัดตัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายป่วยอ่าป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะคุณผู้ชมพิมพ์พิมพ์ต้องได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็จะไม่มีเวลาอ่าคือมีเวลาน้อยมากสำหรับการทำคลิปพิมพ์ก็ขอกราบอ่าขอขอกราบขออภัยอ่าคุณผู้ชมกราบขออภัยอ่าแฟนๆ เอฟ ซี นะคะอ่าที่จะมีอ่านานๆอ่าเว้นระยะอ่าสองวันสามวันบางทีก็เป็นอาทิตย์นะคะที่พิมพ์จะอัปโหลดอ่าคลิปขึ้นมานะคะพิมพ์ก็กราบขอประทานอภัยมาในณ อ่าที่นี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมอ่า สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ อ่าถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์กด Subscribe ให้พริมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมได้ทำคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ